น้องหยดน้ำนัดดาภรณ์ลูกสาวขวัญปูออร่านางเอกยิ่งโตยิ่งสวยไม่แพ้แม่ ต้องบอกว่าเป็นลูกดาราไทยที่ยิ่งโตยิ่งสวยสำหรับหยดน้ำนัดดาภรณ์ลูกสาวของนักแสดงชื่อดังขวัญฤดีกลมกล่อมและปูอนุวัฒน์ที่ตอนนี้น้องหยดน้ำอายุ 24 ปีแล้วเป็นสาวสวยสะพรั่งซึ่งหลายคนคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีเพราะว่าบ้านนี้ทำงานในวงการบันเทิงทุกคนซึ่งจะมีแต่แค่น้องหยดน้ำที่ยังไม่ได้เปิดตัวรับงานในวงการอย่างเต็มตัวซึ่งปัจจุบันหยดน้ำอายุ 24 ปีแล้วแม้จะเป็นสาวร่างเล็กแต่ขอบอกเลยว่าเธอสวยมากทำเอาหนุ่มๆมาขายขนมจีบกันใหญ่เลยโพสต์รูปเมื่อไหร่หนุ่มๆก็มาตามกดไลค์กันตลอดนอกจากนี้ทางด้านคุณแม่ก็ยังมีการเปิดเผยเรื่องของการเลี้ยงดูน้องด้วยเพราะน้องหยดน้ำเป็นลูกคนเดียวและเป็นหลานคนเดียวของทางบ้านจึงมีการประคบประหงมมากมีพี่เลี้ยงคอยประกบซึ่งทางด้านพ่อปูนั้นเลี้ยงลูกแบบใช้เหตุผลและหลักการส่วนคุณขวัญเลี้ยงแบบใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งก็คนละแนวกันโดยเป็นเด็กที่ชอบแต่งตัวสบายๆจะใส่เสื้อผ้าแบบเปิดๆกางเกงขาสั้นนอกจากนี้ทางแม่ก็บอกว่าหากใส่ขาสั้นมากไปจะไปเดินห้างกับแม่ไม่ได้นะให้ไปเปลี่ยนลูกก็บอกว่าเดี๋ยวเอาไปเปลี่ยนที่รถพอถึงห้างทำไมไม่เปลี่ยนในที่สุดก็เลยต้องปล่อยเลยตามเลยส่วนเรื่องเพื่อนชายของลูกสาวนั้นเราจะรู้จักหมดทุกคนที่มาจะบอกหมดค่อนข้างใกล้ชิดกันเวลามีอะไรมาเขาจะบอกเราว่าสำคัญนะการสนิทกับลูกถ้าลูกชอบใครเราเห็นว่าโอเคเราก็ให้คบกันได้แต่หากวันหนึ่งลูกมาเล่าหรือผู้ชายเอาเปรียบไม่เป็นสุภาพบุรุษก็จะเตือนเขาเขาจะเชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่โดยบอกว่าหากหยดน้ำอยากทำงานในวงการบันเทิงคุณแม่แนะนำว่าให้ไปแคสบทไปหาผู้จัดแต่ว่าที่ผ่านมาก็มีผลงานออกมาบ้างส่วนใหญ่นั้นจะเน้นไปที่เรื่องการถ่ายแบบมากกว่าส่วนงานละครนั้นต้องมาดูกันอีกทีว่าน้องหยดน้ำจะเดินบนเส้นทางนี้หรือเปล่าเพราะทั้งสวยทั้งน่ารักแบบนี้ซึ่งเราก็บอกเลยค่ะว่าหากเดินในเส้นทางนี้คงจะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากเลยล่ะค่ะ